น้อย อีแม่อยู่กลุ่มเสี่ยงเบาหวาน จะกินอันควบคุมอย่างดีล่ะ จะกินอย่างดีล่ะ บอกหื้อแม่จิมน่ะ แม่จะได้ควบคุม
โอเค เป็นคนที่ว่ารักสุขภาพมากเลยเจ้าแม่ เพราะว่าหยัง คือความจริงเนี่ย คนเฮาเมื่อฮู้ว่าตัวเองเนี่ยเป็นกลุ่มเสี่ยงเบาหวาน แต่ก็รออยู่หั้นเนาะ รอหั้น รอนี่ รอหั้น รอนี่ เนาะ แล้วถามว่ามันสามารถลดลงคนเดียวได้ก่อ น้ำตาลนี่บ่สามารถลดลงคนเดียวได้ ก่อนอื่นเนาะ ขอแนะนำแม่ก่อนนะเจ้าว่า เบาหวานน่ะ หื้อแม่คิดภาพตวยน้องนะ เวลาช่องฟรีซของแม่เนี่ย ช่องฟรีซของแม่ตี้เฮาใส่น้ำแข็งนะ คือตอนแรกๆ เนี่ย มันบ่มีหยังใส่เลย มันอาจจะมีน้ำแข็งตี้เฮาเอาไปยัดน้ำแข็งหั้นก้อนนึ่ง แล้วก็นี่คือแม่ไปซื้อจิ๊นซื้ออะหยังก็ต๋ามเข้าไปยัดยัดยัดอยู่หั้น แล้วเฮาบ่ได้เอาออกมา อันนั้นมันหมายถึงว่าเซลล์ในร่างกายของเฮา ตี้ว่าเวลาเฮากิ๋นข้าวเข้าไปนะ ก็เหมือนกับว่าอี่แม่เอาไอ้ครัวไปยัดในช่องฟรีซ พอครัวยัดในช่องฟรีซแล้วกำนี้มัน เฮาก็กิ๋นทุกวันอะ ยัดเข้าไป ยัดเข้าไป มันเกิน แล้วกำนี้ในช่องฟรีซเนี่ยมันก็เต็ม เอาใส่เข้าไปบ่ได้แล้ว ก็เหมือนกับเซลล์ร่างกายของเฮาอะ ตี้ว่ามันบอกว่าเต็มแล้วเนอะ แล้วนี่บ่ต้องเอาน้ำตาลเข้ามาหื้อแล้วนะ แต่ว่าเจ้าตั๋วคนเนี่ยบ่ฮู้ว่าตกลงเนี่ยเซลล์น้ำตาลเฮาเต็มบ่เต็ม น้องก็บ่ฮู้หรอกว่าเซลล์น้ำตาลของน้องในเซลล์เนี่ยมันเต็มบ่เต็ม หน้าตี้ของน้องก็คือน้องก็จะต้องแบบพยายามเอาสิ่งตี้น้องกิ๋นเข้ามาเนี่ยค่ะ หื้อมันน้อยกว่าสิ่งตี้น้องใจ๊พลังงานออกไป มันจะได้เอาไอ้ครัวจิ๊นหมูตี้ว่ามันอยู่ในช่องฟรีซออกมาใจ๊ไง เนี่ยคือหน้าตี้ของน้องก็คือว่าน้องจะจัดก๋านเอาน้ำตาลในเซลล์ของแม่เนี่ยค่ะ มันเข้าไปอยู่ในเกณฑ์ปกติของมัน บ่ใจ้เพียงแค่ว่าเฮาเจาะป๋ายมือแล้วก็มีก้าป๋ายมือเนี่ยมันอยู่ในเกณฑ์ปกตินะ นี่บ่ใจ้ คือเฮาจะต้องเคลียร์ทั้งหมดเลยในร่างกายของเฮาอี้นะ ฉะนั้นก็เลยเป๋นตี้มาว่า เอ๊ะ อี่แม่บอกว่าแม่เป๋นกลุ่มเสี่ยง เฮาจะปฏิบัติตั๋วจาใด เฮาจะกิ๋นอะหยังได้ กิ๋นอะหยังบ่ได้ น้องบอกเลยว่า เฮาหื้อควบคุมปริมาณของคาร์โบไฮเดรต คาร์โบไฮเดรตหมายถึงว่าข้าว แป้ง น้ำตาล บอกมีคนไข้คนนั้นถามน้องว่า ไอ้ แล้วหื้อคุมแป้ง กิ๋นแป้งน้อยกว่าเดิม อี่แม่บ่ได้เอาแป้งมากิ๋นนะ อี้นะ ใช่ อันนี้คือความคิดของหลายๆ คนว่า กำว่าแป้งคือหมายถึงว่า อี่แม่ก็จะเข้าใจ๋ว่าแป้งคือแป้งตี้เขาเอาไปเยียะขนม นี่มันก็ บ่มีใผเอาแป้งจะเอามากิ๋นแน่นอนเนาะแม่เนาะ เออ เจ้า สิ่งตี้คาร์โบไฮเดรต สิ่งตี้เฮาจะได้เข้าไปเนี่ยนะ คาร์โบไฮเดรตเมื่อเขาย่อยออกมาแล้ว เขาจะหื้อมาเป๋นน้ำตาลกลูโคส อันเนี้ย น้ำต๋าลเนี่ย ตี้ว่าเฮาอดข้าวอดน้ำมาเป๋นระยะเวลา 8 ชั่วโมงแล้วเฮาเจาะกั๋นนะ
เจ้า
เฮามาผ่อความเข้มข้นของน้ำต๋าลในเลือดว่าต๋อนตะวาเนี่ย กิ๋นอาหารหยังไปกับหยังบ่จะบ่ฮู้ กิ๋นเข้าไปต๋อนตะวา แล้ววันเนี้ยมาเจ๊า พอเจาะแล้ว ร่างก๋ายของเฮาสามารถเอากลูโคสเนี่ยไปใจ๊ได้หมดก่อ ถ้าเอาไปใจ๊ได้บ่หมด หมายถึงว่าเซลล์ก็คือช่องฟรีซ ฝาช่องฟรีซ อันยัดเข้าไปแหมบ่ได้ละ อี้เนี่ย
พูดถึงเฮาบ่เอาหยังไปยัดช่องฟรีซอะ
ใช่
ตู้เย็นนั่นน่ะ
หมายความว่า
หมายถึงบ่ได้
ใช่ ถูกต้อง หมายถึงว่าในตี้นี้คำว่าช่องฟรีซของแม่ก็คือว่า เฮาจะบ่กิ๋นน้ำต๋าลเข้ามานักแล้ว เฮาจะบ่กิ๋นแป้งเข้ามานักแล้ว เฮาจะต้องหื้อช่องฟรีซของเฮาใน หมายถึงว่าเซลล์ในร่างก๋ายของเฮาเนี่ยค่ะ เอาน้ำต๋าลตี้มันสะสมน่ะออกมาใจ๊ แล้วเฮาจะออกมาใจ๊จาใด เดี๋ยวน้องกะจะอู้หื้อฟังว่าเฮาจะจัดก๋านจาใด อันดับตี้นึ่งคือ ตั๋วตี้เยียะหื้อเฮาเนี่ยเป๋นกลุ่มเสี่ยงเบาหวานก็คือ ก๋านตี้ว่าเฮามีปริมาณของกลูโคสในเซลล์นัก ก็หมายถึงว่าในช่องฟรีซน่ะ คือมันมีนัก ยัดคว้าเข้าไปแหมบ่ได้แล้วอี้เนี่ย น้องก็จะต้องเอาน้ำต๋าลในเซลล์ของแม่ เอาจิ๊นหมูตี้อยู่ในช่องฟรีซอะออกมาใจ๊อี้นะ อันนี้คือคนตี้จะเอาออกมาใจ๊ได้ก็คือเจ้าตั๋วของเฮาเอง อันดับตี้สอง ในเมื่อในช่องฟรีซมันมีนัก แล้วเฮาจะไปซื้อจิ๊นหมูมานัก เอาไปยัดใส่แหมได้ก่อ มันก็ยัดบ่ได้ ก็เหมือนกับว่าเฮาเนี่ย เฮาจะไปกิ๋นแป้งกิ๋นน้ำต๋าลหื้อมันนักมาแหม มันก็เอาเข้าไปในเซลล์บ่ได้แล้ว มันก็จะอยู่ในเลือดเฮาละกะ เจ้า ฉะนั้นก๋านตี้ว่าบอกว่าบางคนเนี่ยคือเป๋นโรคเบาหวาน แล้วทำไมแบบคุมผิดวิธีอะ ทำไมน้ำหนักลดลง แต่ว่าน้ำต๋าลมันบ่ลงเลยล่ะ อี้เนี่ย
แม่ก็ไปคุมคนเดียว กิ๋นข้าวเจ้า ข้าวหุงผอมลงเลย
เจ้า เจ้า
ร่างก่อนแม่ผอมนะ ดูดิว่าไหปลาร้านี่จะเต็มแล้วนี่
เจ้า
แม่กิ๋นข้าวนึ่ง มันได้บ่ กิ๋นข้าวนึ่งข้าวเหนียวมันได้บ่
คือถามว่าข้าวนึ่งกิ๋นได้ก่อ ข้าวนึ่งความจริงก็กิ๋นได้นะ
เจ้า
แต่ว่าเฮาเนี่ย เฮาจะต้อง คือกิ๋นแค่มื้ออาหารละเกิ่งทัพพีอะ
ข้าวนึ่งแล้วนะ
เจ้า แค่เกิ่งทัพพีอะ
เอาเนาะ เกิ่งทัพพี มันบ่อิ่ม มันก็บ่อิ่มใช่ไหม
ถูกต้อง เป๋นกำถามตี้ดีมากนะเจ้าแม่ ตี้แม่ถามน้องว่า แล้วมันจะไปเยียะจาใดหื้อมันอิ่ม อันนี้เป๋นกำถามตี้ดีมากเลย เฮาจะไปเยียะจาใดหื้อมันอิ่ม ก็หมายถึงว่า เฮาคุมแป้งหื้อน้อยลงกว่าเดิม เฮาต้องเพิ่มกับ
เพิ่มกับ กิ๋นกับนักๆ เนาะ
ใช่ แล้วกับในตี้เนี่ย คืออยากจะหื้อกิ๋นโปรตีนนักๆ นะ
เจ้า
โปรตีนมาจากอะหยัง กะจิ๊นไก่ จิ๊นหมู จิ๊นป๋า
เจ้า เฮาจะกิ๋น
ไข่
ไข่
ใช่ เพราะว่าบ่อั้นกล้ามเนื้อแม่จะลีบ คือคุมอาหารแต่ว่าสารอาหารที่ได้เข้าไปมันบ่เพียงพอ จากที่ว่าน้ำตาลจะลง กลับกลายเป็นว่าน้ำหนักลง แต่ว่าดูซูบดูผอม มันแบบ มันดูเหมือนกับคนบ่แข็งแรงอี้นะ ฉะนั้นคนในการดูแลควบคุมของน้องเนี่ย เขาก็จะแข็งแรง น้ำตาลเขาก็จะลดลงได้
กินได้
ผลไม้ก็กินได้ ผลไม้ในที่นี้คือเฮาอาจจะต้องผ่อตวย อย่างเช่น ถ้าหมากผางบ้านเฮาอะ หน้านี้หมากผางแล้วแม่เนาะ หมากผางเนี่ย สี่หน่วยเนี่ยนะ เท่ากับการกินข้าวหนึ่งทัพพี ฉะนั้นของเฮาเนี่ย แม่ เดี๋ยวนี้แม่น้ำหนักเต้าหื้อเจ้า
แม่ โอ้ บ่ได้จั่งตลอดเลยพี่
อ๋อ
มันเหลือ 40 ปะ 40 มาจ้ะ มันบ่ลดไป 3 โลน่ะ
อ๋อ โอเค ประมาณ 40 นะเจ้าเนาะ เดี๋ยวน้องจะปาแม่ไปจั่งเนาะ ถ้าประมาณ 40 นี่นะ ทุกวันเนี่ยแม่มีการออกกำลังกายจะใดพ่องเจ้า
โอ้ ลูกบ่าวซื้อรถไว้หั้น ห้าปั่นแจก แม่ก็ปั่นออกไปเลย
อ๋อ รถถีบตี้ปั่นอยู่กับตี้นะ
เจ้า
โอเค ยอดเยี่ยมมาก
นั่นน่ะ
วันหนึ่งแม่ปั่นประมาณกี่นาที
เตื้อก็บ่าเจ๊ากับบ่าแลง 10 นาทีอย่างนั้นก็ 5 นาทีก็มี มันจะอิดนะ เมื่อยนะ
อ๋อ โอเค
ปั่นทีละนาที
คือหน้าเนี่ยมันหน้าฮ้อนเนาะ เจ้า แม่ก็อาจจะคล้ายๆ กับว่า แม่ก็ปั่นในช่วงตี้ว่าอากาศบ่ฮ้อนน่ะ ก็คือบ่าเจ๊ากา
ตื่นมานะ
บ่าเจ๊าตื่นนอนมากา หรือว่าตอนบ่าแลง ตี้ว่ามันบ่ฮ้อนน่ะ เจ้า ถ้าไปฮ้อนอยู่หั้นเดี๋ยวจะเป๋นลมแดดขึ้นมาเนาะ จะเป๋นปี้เป๋นลมเนาะ เจ้า ถามว่าเฮาจะหื้อปั่นกี่นาที น้องขอว่าทั้งสัปดาห์เนี่ย หื้อเปาะกั๋นได้มากกว่า 150 นาที
เฮาก็จดไว้ว่าแต่นะ ตอนจะได้กี่นาที
เจ้า กะเอาก็ได้เจ้า
เอาก็ได้นะ เจ้า นาทีเฮาก็ตั้งนาฬิกาเอาไว้ก็ได้
เจ้า ถูกต้อง แล้วก็มีกำไรจากการออกกำลังกาย ถ้ามากกว่า 45 นาทีนะ
เจ้า
ก็คือมันจะมีการเผาผลาญเนี่ยค่ะ มากกว่าปกติเนี่ย หลังจากตี้ว่าเฮาออกกำลังกายไปแล้วอะ แหมประมาณ 1 ชั่วโมงก่อน ปกติแล้วร่างกายของเฮาเวลาเฮาออกกำลังกาย มันก็จะมีการกระตุ้นเผาผลาญ มีเหื่อ มีอันนั้นอันนี้ออกอยู่แล้วอี้เนี่ย คือพลังงานตี้เฮาอยู่ในร่างกายอะ เฮาได้ใจ๊ออกมา แล้วก็เนี่ยถ้าเฮาปั่นหรือว่าปั่นรถถีบ หรือว่าออกกำลังกายมากกว่า 45 นาทีอี้นะ มันจะมีกำไรตรงตี้ว่าหยุดปั่นจักรยานแล้ว แหม 1 ชั่วโมงเนี่ย มันก็ยังเผาผลาญได้อยู่อี้เนี่ย บางคนบอกว่า เฮ้ย เราเผาผลาญ เฮาผอมอยู่แล้ว มันบ่ซ้ำผอมกว่าเดิมว่ะ บ่ผอม
บ่ผอมไหม
เพราะว่าน้ำตาลจะลงได้ เขาจะไปก๋านคล้ายๆ กับว่าดึงเอาพลังงานออกมา แต่อันดับแรกสารอาหารของเฮาต้องได้ สารอาหารของเฮาต้องได้ บางคนคือว่าคุมน้ำตาลโดยคิดว่าถ้าผอมน้ำตาลก็คงจะลงมา นี่แต๊บ่ลง เพราะว่าสารอาหารเขาบ่ได้ อันดับตี้นึ่งเนาะ ก็คือว่าเฮาก็จะต้องเอาน้ำตาลตี้อยู่ในเซลล์ของเฮาเนี่ยค่ะ ลดลงด้วยก๋านตี้ว่าเฮาไปควบคุมปริมาณก๋านกิ๋นอาหารของเฮา อย่างจานนะแม่ จานถ้าแบ่งเป๋นอยู่ตี้สี่ส่วนนะ เขาหื้อกิ๋นผัก
กินผักแม่ถ้ามักผักกันนะ
ดีมาก กินผัก กินผลไม้สองส่วน
จิ้นนี่บ่กิน บ่ค่อยมักจิ้น
จิ้นต้องกิน ต่อไปนี่จิ้นต้องกิน จิ้นแนะนำว่าเป็นจิ้นป๋า จิ้นไก่ จิ้นตี้เป็นเนื้อสีขาวอะ เจ้า เจ้า จิ้นต้องกิน แม่บ่ได้มีปัญหาโรคเกาต์เนาะ
บ่มี
เจ้า โอเค เก่งมาก จิ้นต้องกินหื้อได้ตามน้ำหนักของตัวเอง แม่น้ำหนักอยู่ตี้ประมาณ 40 ฉะนั้นถ้าอีแม่จะกินจิ้นไก่นะ วันหนึ่งอะ ในช่วงแรกๆ อยากจะหื้อแม่กินอยู่ตี้ประมาณ 2 ฝ่ามือ ต่อวันนะ
เจ้า
ถ้ากรณีตี้ว่าจะกินไข่ ถ้าจะกินไข่ตวยเนาะ ไข่หนึ่งฟองจะมีโปรตีนอยู่ประมาณมากกว่า 20 กรัม อาจตีว่าประมาณ 21 กรัม ขึ้นอยู่กับขนาดของมัน ไซส์เบอร์หั้นเบอร์นี้นะคะ ฉะนั้นแม่ก็จะกินเนื้อหมูก็ตาม ไก่ก็ตาม ปลาก็ตาม ประมาณ 1 ฝ่ามือ แล้วก็กินไข่แหมประมาณสามฟองก็ได้
กินไข่แดง
ใช่ 1 สัปดาห์แม่สามารถกินไข่แดงได้อยู่ตี้แค่สองฟองต่อสัปดาห์ คือกินไข่ขาวเป็นหลัก กินไข่ขาวเป็นหลัก อันนี้คือหน้าที่แม่ โปรตีนจะต้องถึง
บ่เอาไข่แดงออกนะ
ใช่ บ่เอาไข่แดงออกเนี่ย เจ้า เพราะว่าช่วงนี้คือบ่อยากจะหื้อแบบคอเลสเตอรอลเนี่ย จากไข่แดงไปยุ่งตวยเตื้อ ถ้าใครอยากกินก็สัปดาห์หนึ่งอนุญาตหื้อกินได้สัปดาห์ละหนึ่งถึงสองฟอง ไข่แดงนะ แต่ว่าไข่ขาวเนี่ยคือว่ากินนักๆ เจ้า อันนี้คือโปรตีนต้องถึง น้ำตาลคาร์โบไฮเดรตต้องลด อย่างตี้แม่ถามน้องว่าข้าวนึ่งเฮากินได้ก่อ ได้ ก็คือว่าเฮาก็จะต้องหื้อกินแค่เกิ่งทัพพีอะ ทัพพีในที่นี้คือทัพพีตี้ว่าเฮาตักข้าวหุงอะนะ
เจ้า
บ่ใจ้ว่าข้ากะเอาคนเดียวนะ บ่ได้นะ
เอาไปตักเอามากิน
เจ้า ถูกต้อง มันผ่อไปผ่อมามันก็จะเอาเยอะน้อยเดียวหรอก เออ มันก็
ใส่กับหนักๆ เอา
ใช่ ใส่กับหนักๆ กินกับหนักๆ เออ แล้วก็เนี่ยกะ โปรตีนต้องได้ ไอ้หมู่ใยอาหาร แม่เป็นคนที่กินผักอยู่แล้ว
เจ้า
ใยอาหารเนี่ย การตี้ว่าเฮากินผักหนักๆ ผัก 1 กิโล บ่ได้หื้อใยอาหาร 1 กิโล ฉะนั้นวันนี้คือน้องจะเอาใยอาหารเนี่ยค่ะ เข้าไปจ้วยในการชะลอการดูดซึมน้ำตาลของแม่ตวย
เจ้า
ฉะนั้นก็คือกากใยอาหารได้ ไอ้หมู่แป้งคาร์โบไฮเดรตลดลง โปรตีนต้องได้ วิตามินต้องได้ ทุกวันนี้นอนวันละกี่ชั่วโมงเจ้า
นอนมั่นใจแม่บ่นับเป็นชั่วโมง เอาอย่างนั้นน่ะ นอนจ้าหั้นนะ
ถามเอาช่วงเวลากลางคืนดีกว่า ว่านอนประมาณกี่ชั่วโมง
แม่นอน 3 4 ทุ่ม แล้วมาตื่นตี 4
นอน 4 ทุ่มมาตื่นตอนตี 4 อ๋อ โอเคค่ะ หลับสนิทดีก่อเจ้า
เจ้า
หลับสนิทดี
แม่เอายาให้กินสำหรับ
อ๋อ สำหรับ
ถ้าตายนะ ตุ๊กยุกให้น้ำหนัก
เจ้า แล้วอี่แม่มีตี้ว่าสะดุ้งตื่นต๋อนกลางคืนก่อ
บ่ หลับ
หลับคือตี 4 ก็คือตื่นเลย เนาะ โอเค ประมาณเนี่ยก็ได้อยู่เจ้าแม่ ถ้าบางคนเนี่ยคือหลับแต่ว่าเขาสะดุ้งตื่น อันนั้นคือเขาบ่ได้หลับ เขาบ่ได้ฮับก๋านพักผ่อนน่ะ คนตี้นอนน้อยกว่า 4 ชั่วโมง จะมีภาวะเสี่ยงต่อก๋านเกิดเบาหวานได้มากกว่าคนปกติ ฉะนั้นก็คือในเบื้องต้นเนี่ย อี่แม่ก็เอากำหมู่เนี่ยไปปรับเปลี่ยน ไปลองใจ๊ ผ่อว่า เอ้ย อะหยังตี้ใจ๊ได้ บ่ใจ๊ได้ ถ้ากรณีตี้ว่า เอ้ย บางทีมันอาจจะคล้ายๆ กับว่า หื้อแม่ไปกิ๋นข้าวนึ่งเกิ่งทัพพีเนี่ย แม่กิ๋นบ่ลุก มัน แม่
แม่จะลองควบคุมดูเนาะ
เจ้า ต้องลองควบคุม เจ้า คือทุกอย่างเนี่ย มันจะต้องอะแดป อะแดปไปเรื่อยๆ
มะผางส้มไหนแม่กิ๋น
มะผางส้มก็มีน้ำตาลเหมือนกั๋น วันนึ่งหื้อแม่กิ๋นได้แค่ 3 ถึง 4 ลูกเท่านั้น แล้วบ่หื้อไปจิ้มน้ำฮ้า บ่หื้อไปจิ้มอะหยังนะ เจ้า
คบจุกกิ๋นบ่ได้ก็มีแม่
ได้
มะเต้ามาเนี่ยแม่
มะเต้า มะเต้านี่น้ำตาลนัก ฉะนั้นคือผลไม้ตี้แนะนำหื้อคนตี้ว่ากลุ่มเสี่ยงเบาหวานกิ๋นนะ
มานั่งนี่เย็นดิ
ก็คือจะมีไอ้หมู่แก้วมังกร
เจ้า
แก้วมังกรเขาจะมีกากใยอาหารนัก แม่กิ๋นแค่เกิ่งลูกนะ
เจ้า
ถ้าลูกเต้าประมาณองค์ลงมือเฮานี่นะ
เจ้า
เจ้า กิ๋นแค่เกิ่งลูก มะม่วง น้ำตาลนัก
เนาะ
โดยเฉพาะมะม่วงสุกเนาะ ฉะนั้นก็คือว่า ถ้ากรณีตี้ว่าแม่จะกิ๋นมะม่วงสุกนี่นะ น้องแนะนำว่าหื้อแม่กิ๋นแค่เกิ่งลูกอะ
กิ๋นได้อยู่
ได้ กิ๋นได้เกิ่งลูกต่อวันนะ ถ้ากิ๋นนักกว่านี้บ่ได้นะ
บ่จ๋ำได้อยู่ แต่ว่าแม่กิ๋นเยอะๆ ให้น้องสาว
อ๋อ โอเค กิ๋นได้เจ้าแม่ เออ กิ๋นได้ คือผลไม้รากไม้เนี่ยกิ๋นได้
ถ้ามันหายอยากเนาะ
ใช่ ถูกต้อง เนี่ยคือน้องมีก๋านควบคุมคนไข้เลยว่า อันนั้นใผอยากกิ๋น กิ๋นได้ก่อ กิ๋นได้ อย่างเช่นมะผาง อี่แม่กิ๋นได้ก่อ ก็ได้ เออ กิ๋นวันละสามแค่สี่ลูกแค่นั้น เออ แล้วเฮาอาจจะต้องไปลดปริมาณข้าวลงหน้อยนึ่ง อี้เนี่ย เออ ใช่ ถูกต้อง ถามว่าข้าวนึ่งกับข้าวหุง อี่แม่มีความสุขในก๋านกิ๋นข้าวอะหยังมากกว่ากั๋นเหรอ
แม่กิ๋นข้าวนึ่งน่ะ ข้าวเจ้าก็ซื้อมาจะนักแล้วนะ กิ๋นแลงข้าวเจ้า
อ๋อ โอเค จะกิ๋นข้าวนึ่งก็กิ๋นข้าวนึ่งเลย จะกิ๋นข้าวหุงก็กิ๋นข้าวหุงได้เลย แล้วแต่แม่ เพราะว่ากากใยมันต้องได้ กากใยต้องได้ หมายถึงว่า เดี๋ยวน้องจะมีกากใยอาหารเนี่ยเสริมเข้าไปหื้อแม่ แล้วก็ไอ้ข้าวนึ่งเนี่ย เวลากิ๋น เวลาแม่กิ๋นนะ มีเทคนิคอยู่หั้นอย่าง แม่ค่อยๆ เคี้ยวเน่อ บ่ดีฟั่งกลืนนะ เฮาใส่เวลากำข้าวเฮาแต่ละกำอะ เฮาใส่ข้าวน้อยเดียว เฮายัดกับเป๋นหลัก อ่า
กับหนักๆเอา
ยัดกับนักๆ มันก็ต้องอิ่มอยู่แล้วแหละแม่
อิ่ม
เจ้า เอาข้าว เวลาเฮากิ๋นข้าว เฮาค่อยๆ เคี้ยวนะ
เจ้า
ถ้าเคี้ยวโวยนั่น มันเข้าไปอยู่ในต๊องเฮา ถ้าบางคนเนี่ยกิ๋นข้าวนึ่งบ่ได้ มันจะอืดต๊อง
เจ้า
เจ้า พออืดแล้วก็มันก็จะย่าง ไอ้น้ำตาลเนี่ย ข้าวนึ่งมันเป๋นข้าวสีขาวเนาะ เออ มันก็จะคล้ายๆ กับว่าน้ำตาลเข้าไปโวย ถ้าเฮากลืนโวย ย่อยโวย กลูโคสเข้าโวย ก็มันก็ใจ๊หมดหั้นแล้ว มันก็ฮู้สึกว่า เอาแล้ว ขยักกะเมาะอี้เนี่ย เออ แต่ว่ากากใย
ก้อยๆ กิ๋นเอาไถดีนะ
ใช่ ก้อยๆ กิ๋น คล้ายๆ กับว่า คือกิ๋นต๋ามปกติของเฮาแหละ แต่ว่าเคี้ยวมันเมินๆ เนี่ย
เจ้า
พอเคี้ยวมันเมิน มันก็คล้ายๆ กับว่า อ๋อ กำหั้นแล้วนี่ก่ำลังเข้าไปย่อย ก่ำลังอันนี้เน่อ มันก็ก้อยๆ ก้อยๆ มันไปกำน้อยอี้เนี่ย ถ้าเป๋นข้าวหุงเนี่ย ข้าวหุงก็จะมีข้าวกล้องกับข้าวตี้ ข้าวขาวเนาะแม่
เจ้า
ทุกวันเนี่ย ถ้าแม่กิ๋นข้าวหุง แม่กิ๋นข้าวสีขาวหรือว่ากิ๋นข้าวกล้อง
แม่เอาข้าวกล้องไปผสมเอา ข้าวขาวกับข้าวกล้องนั่นน่ะผสมกั๋น
เจ้า
แม่ให้อัน
อ๋อ